สวัสดีครับผม วันนี้เด็กป่าคลิปนี้ ผมป้ามาเลย พวกเราทำกิจกรรมอะไรเราวันนี้ ก็บอกไงว่าเป็นการ งานไม้นะครับผมแต่ว่าครั้งแรก ของผม ที่มา ทำกิจกรรมของ งานร้านไม้นะครับผม อยากง่ายขนาดไหนเป็นไม้ชนิดไหนตามผมไปแลกกันเลยนะครับผม นี่นะครับผม งานร้านไม้ไปนะครับผม งานร้านไม้ไปนี่ คือเรียกไงว่าถ้าไม่มีประสบการณ์ก็ ค่อนข้างที่ว่ายากแล้วก็อันตรายกันนะครับผมไม่ไป การร้านไม่ไป ผมก็คือต้องการแต่งกอเพื่อต้องการ ไว้กินนอ นะครับผม เนี่ยไม่ไป นี่ก็มา พร้อมที่ม่านตามใจคน นี่ครับผม งานไม่ไป ก็ต้องคอยระวัง เป็นอย่างมากไม่ไปก็กันโรยอยู่มันเป็น กลม อันตราย บาดควันติดตรงติดตั้งอะไร อันตรายมากนะครับผม ก็ทุกอย่างก็อันตรายไปนะครับผม ก็ตามไปเลยกันเลย
ไปนึกอยู่ แต่นึกเลยเที่ยวตัวต้องติดตุกัน
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงพอดีครับ
ฮะ
นั่งพักง่ายหน่อยครับ ข้าวกินข้าวเที่ยง จุดร้านไม้ ร้านตัวอะไรจัก
น้ำมันเรียก นั่นเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้ามตาห้ามตา
ป้องจ้าป้องจ้าหลังนะ
นั่นนี่เดี๋ยวไปทำลอมวัวลอมควาย ลอมกอก อยากไม่อยากเลยปลาหักไปแลบๆนะ
อยู่ตอนนี้
อยู่ไหน
มันลัง กูตัวนี้นี่
มาที่
ผมตัวได้
มาแล้วก็มาอาหารเที่ยง
แต่ว่า มันก็เอาไปไง
นึกว่าไม่ต้องกินอาหารเที่ยงแล้ว
พอดีจะตายเลยมั้ง พอดินเลย
อะไรก็เห็น
แกงเหมือนไป
กางเกงอะไร
ปัดมามี่
หมูกรอบไม่มีหมู รวมไหม หมูกรอบเม็ด
คนมา
อ้วนมาหมาก็ตั้งหมาพวกเขา
โอ้เสียงพอดีเลย
มันเนี่ย 200นะ
เอ้ยกองอันนี้เอาตรงเลยนะที่กอง
เออ
โอ้
โอเคครับผมข้าวกินได้แล้ว พร้อมลุย
ช่วย
เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยว ก็ก้อย แล้วก็มาตรวจความพึงพอใจนะครับผม สามขอสรุปเป็นสี่ขอ ทำให้เปื่อครับผม ว่า เนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดี ชาว108งานอดิเรกครับผม กิจกรรมที่เราไปทำอะไรกัน ช่วงเวลาว่างจากการ เลี้ยงวัว ผมก็เอาเวลาไปท ไปไหนบ้าง ผมพาไปเลย 108งานอดิเรก